AI สรุปแล้วมันเป็นภัยคุกคาม หรือเป็นแค่กระจกที่สะท้อนตัวเรากันแน่ครับ นี่เป็นคำถามที่แบบโห ใหญ่มากเลยนะ แล้วก็หลายคนก็สงสัยกันอยู่ วันนี้เราจะมาลองหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ อยากจะขอเริ่มต้นด้วยคำพูดที่ผมว่ามันทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ จาก Money Atlas ที่บอกว่า ผู้คนกลัวว่า AI จะคิดแทนมนุษย์ แต่ผมกลัวมากกว่าถ้ามนุษย์ไม่คิดเลย โอ้โห แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวเนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นแก่นของเรื่องทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เลย โอเค ก่อนอื่นเลยนะฮะ เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งกันก่อนเลย ก็คือความกลัวที่เรามีต่อ AI นี่แหละครับ คือหลายคนมองไปไกลถึงขั้นว่า เฮ้ย นี่มันคือศัตรูตัวใหม่ของมวลมนุษยชาติเลยนะ คือถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เนี่ยนะฮะ ในทุกๆ ยุคที่เทคโนโลยีก้าวกระโดดเนี่ย เรามักจะมีศัตรูตัวใหม่เกิดขึ้นมาตลอดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นยุคเครื่องจักรกล คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต จนมาถึงวันนี้ AI มันก็น่าคิดนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยลึกๆ เราอาจจะไม่ได้กลัวเทคโนโลยีหรอก แต่เราอาจจะกลัวอะไรก็ตามที่มันคิดหรือทำงานได้เร็วกว่าเรามาโดยตลอดหรือเปล่า แต่ว่านะประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ อันตรายที่แท้จริงเนี่ยอาจจะไม่ใช่การที่ AI มันคิดได้นะ แต่คือการที่เราหยุดคิดไปเองต่างหาก ใช่เลยครับ และพอเราหยุดคิดปุ๊บเนี่ยแหละจุดนี้เลยที่ AI มันจะเปลี่ยนบทบาทจากที่เคยเป็นภัยคุกคุกคามเนี่ยกลายมาเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนความคิดของเรา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ากระจกบานนี้มันกำลังสะท้อนอะไรเกี่ยวกับตัวเราอยู่บ้าง ความกังวลที่ได้ยินบ่อยที่สุดเลยนะฮะหนีไม่พ้นเรื่องนี้ครับ AI จะมาแย่งงานของเรา ซึ่งก็เป็นความกลัวที่เข้าใจได้นะฮะ เพราะเราก็เห็นกันอยู่ว่าความสามารถของมันเนี่ยมันเก่งขึ้นทุกวันจริง ๆ แต่อยากให้ลองหยุดถามตัวเองกันสักแวบหนึ่งนะครับว่า เราเคยคิดอะไรที่มันนอกกรอบไปกว่าสิ่งที่ AI มันเขียนหรือมันทำได้ แล้วหรือยัง คือทุกครั้งที่ AI มันเขียนบทความได้เนี่ยเราก็จะว้าว ทึ่ง แต่แล้วไงต่อ เราได้ต่อยอดความคิดได้เพิ่มคุณค่าอะไรๆจากจุดนั้นไปบ้าง หรือเปล่า และนี่แหละครับ คือภาพสะท้อนที่ AI มันกำลังฉายให้เราเห็นอยู่ตอนนี้เลย มันเผยความจริงที่แบบอาจจะฟังแล้วอึดอัดใจหน่อยนะฮะ มี สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยคือมันทำให้เราเห็นเลยว่า กระบวนการคิดของมนุษย์เราเนี่ยมันเปราะบางขนาดไหน และอย่างที่ สอง มันชี้ให้เห็นเลยครับว่างานจำนวนมากที่เราทำทำกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เอาเข้าจริงมันไม่ได้ต้องใช้ความคิดที่แท้จริงมาตั้งนานแล้วนะ มันเป็นแค่การทำงานซ้ำๆตาม pattern เดิมๆเท่านั้นเอง และทีนี้คำถามคือ เราจะสู้กับความเคยชินแบบนี้ได้ยังไง มันมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นยาแก้พิษอยู่ครับ ซึ่งก็คือสิ่งที่เราจะคุยกันใน หก ข้อถัดไปนี่แหละ การคิดจากศูนย์ หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า first principle thinking first principle thinking คืออะไร อืม ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะฮะ มันคือการคิดแบบพวกนักวิทยาศาสตร์เลยครับ คือแทนที่เราจะไปลอกสูตรคนอื่น หรือทำตามๆกันมาแบบเดิมๆเนี่ย เราจะตั้งคำถามย้อนกลับไปเลยว่า เฮ้ยทำไมสูตรนี้มันถึงเป็นแบบนี้ แล้วก็ย่อยมันลงไปจนถึงแก่น จนถึงกฎพื้นฐานที่สุดของมัน จากนั้นค่อยสร้างคำตอบของเราขึ้นมาใหม่จากจุดนั้น ลองดูความแตกต่างที่ชัดเจนตรงนี้ก็ได้ครับ การคิดแบบเดิมๆเนี่ยเราจะถามว่าเราจะใช้ AI ให้ดีขึ้นได้ยังไงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นการคิดแบบ first principle เนี่ยคำถามมันจะย้อนกลับไปลึกกว่านั้นอีกคือทำไมเราถึงต้องใช้ AI ตั้งแต่แรก เห็นไหมครับว่าแค่จุดเริ่มต้นของคำถามเนี่ยมันก็ต่างกันคนละเรื่องเลย ซึ่งมันไม่ใช่แค่การตั้งคำถามใหม่ๆเท่านั้นนะครับ แต่มันคือการรื้อระบบความคิดเก่าๆที่เราเคยเชื่อเนี่ยทิ้งไปให้หมดเลย แล้วสร้างมันขึ้นมาใหม่จากรากฐานที่เป็นเหตุเป็นผลจริง ๆ และเมื่อเราเริ่มสร้างจากรากฐานใหม่นี่แหละครับ มันจะนำไปสู่การแบ่งขั้วครั้งสำคัญมากๆในอนาคตเลยนะ ซึ่งมันไม่ใช่การแบ่งขั้วระหว่างคนกับเครื่องจักรนะครับ แต่มันคือการแบ่งขั้วระหว่าง มนุษย์ กับผู้ที่ไม่คิด สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ คือ AI เนี่ยมันเป็นเครื่องมือของการจำลอง มันเก่งในการให้คำตอบที่เราป้อนเข้าไป แต่ first principle thinking เนี่ยมันคือเครื่องมือเพื่อความเข้าใจครับ มันทำให้เราตั้งคำถามที่ถูกต้อง และนี่แหละครับคือจุดที่มนุษย์เรายังคงมีบทบาทที่สำคัญมากๆอยู่ และนี่ก็คือบทสรุปที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะฮะ AI เนี่ยมันจะไม่มาแทนที่คนที่คิดหรอกครับ แต่มันจะมาแทนที่คนที่หยุดคิดไปแล้วต่างหาก ดังนั้นการแบ่งขั้วในอนาคตเนี่ยมันจะไม่ใช่มนุษย์ปะทะ AI อีกต่อไปแล้วนะฮะ แต่มันจะกลายเป็นการแบ่งระหว่างคนที่เข้าใจระบบ กับคนที่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบ หรือถูกระบบควบคุมไปโดยไม่รู้ตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้น first principle thinking เนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่เครื่องมือทำธุรกิจเก๋ๆนะครับ แต่มันคือระบบภูมิคุ้มกันของจิตใจเราเลยก็ว่าได้ มันจะคอยปกป้องเราไม่ให้หลงทาง ไม่ให้ถูกกลืนหายไปในยุคที่ข้อมูลแล้วก็คำตอบสำเร็จรูปมันถาโถมเข้ามาหาเราเต็มไปหมด และทั้งหมดนี้ก็พาเราวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ผมเชื่อว่าคราวนี้เราน่าจะเข้าใจความหมายของคำพูดนี้ได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยนะฮะ ผู้คนกลัวว่า AI จะคิดแทนมนุษย์ แต่ผมกลัวมากกว่า ถ้ามนุษย์ไม่คิดเลย สุดท้ายนี้ผมอยากจะขอทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนได้ลองเก็บไปคิดกันต่อนะครับ คือมันก็จริงแหละที่ AI อาจจะสร้างโลกที่น่าทึ่งมากๆให้เราได้ แต่คำถามก็คือ ใครกันล่ะที่จะมอบความหมายให้กับโลกใบนั้น